เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมผม Router ตอนนี้กันนาย Minecraft กันนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาทำฟาร์มอ้อยกันนะครับ เปิดคลิปมาไม่ต้องเรื่องมากกูรีบทำเลย ไม่ต้องเสียเวลาไอสัตว์เสียเวลาทำไม บางคนจะคิดถึงนะครับพี่ผมก็คิดถึงเลยพี่ทำไมพี่ไม่เล่น Minecraft มาตั้งนานนะพี่โอ้โหผม เอฟ ซี มากเลยนะ ใคร เอฟ ซี วะกูพูดไปงั้นแหละ พอดีเมื่อกี้มันมีคนแบบพูดถึง Minecraft มันก็เล่นแบบสักหนึ่ง อี พี ให้เขาดูหน่อย คือไม่ได้เล่นนานแล้วไง แล้วทำไมมันไม่ให้กูดู durability เนี่ย ก็คือแบบพลังหมดพลังพังอะไรสักอย่างแหละลืมชื่อมันแล้วมันต้องเรียกไงวะ จุดนี้คือจุดที่ผมจะทำฟาร์มนะครับสักสองสามแถวมันก็น่าจะเออพออยู่พอกินแล้วล่ะ แถวยาวนิดหน่อย ไม่ยาวหรอกก็สั้นๆ นี่แหละคลิปกูเอออยากทำคลิปสั้นๆ แบบไม่รู้ว่าโลกเก่ายังเหลือ แล้วก็คงเลิกเล่นละแบบนี้เนี่ยขี้เกียจมาก ชอบเล่น Terraria ไอ้เชี่ยตัวเหี้ยเลยเนี่ยมึงมานี่สิเอาหายไปไหนละเหี้ยมานี่ มึงมานี่ ไอ้เหี้ยนี่ดิดอไอ้เหี้ยโล่แตก เอ้ยชนะไอ้ไก่เอ้ยดูอาหารนี่สิไม่เล่นตั้งนานทำไมชีวิตกูสบายเลยวะเอาจริงๆเริ่มต้นมันก็สนุกอยู่แถวช่วงนี้เรากำลังสนุกเลยถ้าโหดเกินไปก็ไม่สนุก คือต้นเกินไปก็เหมือนเกือบสนุกแล้วแต่ late มันก็ไม่สนุกแล้วอ้อยมาเก็บอ้อยมาเก็บมาครับเก็บมาเก็บมาเก็บมาโอ้ยทำไมความเร็วการเล่นกูไม่เท่าเดิมแล้ววะหรือว่ากูเล่นกากลงไม่ได้เล่นนานไอ้เหี้ยแย่แล้ว เก็บอ้อยมาไอ้เหี้ยเร็วๆสวัสดีครับไอ้เหี้ยในตัวกูไม่มีเตียงซะงั้นไปไปถ้างั้นวิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้านปกติกูไม่อยากนอนตรงบ้านเลยโคตรแหลกอะไรวะเนี่ยไม่ได้เล่นนานอุ้ย ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเนาะพอดีที่นอนกูปลอดภัยนิดหน่อย ไอ้เหี้ย monster ใกล้กูไม่นงไม่นอนแม่งละถ้างั้นเหี้ยอะไรมา มึงมานี่สิมึงมานี่ไอ้สัตว์ ห่วย คงไม่ใช่ตัวนี้หรอกมั้ง สบายครับ ไม่ได้เล่นนานกูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย อีกสักหน่อยก็ปิดเทอมแล้วโอ้ยดีจังเลยเนาะเอ่อตอนนี้ใครปิดเทอมแล้วเอ่อกรุณาคอมเมนต์บอกด้วยครับว่าปิดแล้วจะได้แบบให้กูอิจฉาสักหน่อยอ่ะเออเอาวางน้ำวางน้ำไปนะครับงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับดีดนิ้ว ไอสัตว์ดีดไม่ดังเอาใหม่ ไอเชี่ยกูไม่ดงไม่ดีดแล้วตัดไปเลยไป โอเคเรียบร้อยวางน้ำเรียบร้อยแล้วไอสัตว์ใครมาเบิ้ลรถแถวบ้านกูวะได้ยินไหมไอ้เหี้ย เร็วจัดพวกเด็กแว้นหัว อ่าโอเคอ่าปลูกอ้อยนะครับ โอเคทำฟาร์มอ้อยเสร็จเรียบร้อยเวลาแม่งโคตรเหลือเลย ทำเหี้ยอะไรดีวะเวลาเหลือนิดหน่อย ขยายฟาร์มนี่ก็แล้วกัน ฟาร์มข้าวนะเออพอดีข้าวมันไม่มันไม่พออยู่พอกินละวัวกูแบบเยอะเกินไปจริงๆกูอยากฆ่าวัวแล้วแม่งเยอะเกินไปละแหลกไอ้เหี้ย เต็มไอ้ก็ประมาณนี้แหละสบายตาขึ้นเยอะแล้วก็แบบขยายตรงจุดนี้นะอ่าประมาณนี้ เบนมาสองบล็อกก็ต้องแบบ ขุดตรงนี้ออกโอเค เราจะขุดส่วนที่เราจะทำออกนะครับเพราะฉะนั้นดีดนิ้ว ไอ้เหี้ยมึงอยู่นิ่งๆเป็นไหมวางน้ำเข้าไป อ่า เอาจอบมา จอบไม่รู้ว่า durability เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันดูดู durability ไม่ได้ เกมกากตรงนี้ไปอีกสี่ไอ้เหี้ยเปิดมานิดหน่อยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โอเค แล้วก็ทำให้มันเป็นพื้นที่เลยครับ รู้สึกเริ่มแหลกและอันดับสุดท้ายครับปลูกพืชลงไป อ่า พืชหมด โอเค ปิดคลิป